เขาจะเลือกคุณค่ะ เออ ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยนะคะ ไม่ต้องกังวลใจไป ไม่ต้องกลัวไป เพราะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่ดีมากๆ คุณเป็นพื้นที่ส่วนตัว พื้นที่ปลอดภัยเป็น safe zone ให้กับเขา เขารู้สึกดีกับคุณมากๆ แม้ว่าตอนนี้นะเขายังไม่ได้เลือกยังไม่ได้ตัดสินใจหรือยังมีความสัมพันธ์ที่มันดูแบบไม่ชัดเจนนะหรือยังไม่ได้ประกาศออกไปว่าเขาจะเลือกใครหรือเขาจะเลือกคุณไหมแต่ต้องบอกเลยในหัวใจของเขามีคุณแบบเต็มๆเขารู้สึกดีกับคุณมากแล้วก็มีความรู้สึกสบายใจเวลาอยู่กับคุณนะเขารู้สึกดีรู้สึกเป็นตัวของตัวเองรู้สึกสบายใจเวลาที่มีคุณอยู่เคียงข้างนะความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเป็นในทิศทางที่ดีมากๆแล้วมีโอกาสเหลือเกินว่าเขาน่าจะเลือกคุณแน่ๆเพราะว่าคุณคือความสบายใจนะแล้วคุณไม่เคยเรียกร้องอะไรจากเขาเลยนะคุณ คุณอดทนนะหรือว่ามีความพยายามที่จะทำให้เขามีความสุขมีความสบายใจมากที่สุดและเขารับรู้เลยนะว่าคนที่ทำให้เขามีความสุขมีความสบายใจมากๆเนี่ยคือคุณ คุณมาทำให้เขารู้สึกสบายใจคุณมาเติมเต็มหลายสิ่งหลายอย่างให้กับเขาและคุณไม่เคยเรียกร้องอะไรจากเขาเลยนะเออคุณมีแต่ให้อ่ะและพยายามดูแลตัวเองพยายามจัดการตัวเองตลอดเวลาเผลอๆคุณไม่เคยทำอะไรให้เขารู้สึกไม่สบายใจเลยด้วย เนาะและสิ่งเนี้ยสิ่งเหล่านี้ทำให้เขารู้สึกว่าคนที่เขาจะเลือกอ่ะก็คือคุณ เพราะนั้นดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยมีโอกาสเหลือเกินว่าเขาจะเลือกคุณนะคะเออ ใครแล้วคำนายอย่าลืมทำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะยินดีด้วยนะ